เอา มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เออฮะโอนกันได้จ้า เออแต่โทรศัพท์แม่ไหมล่ะ
สแกนได้บ่ ขอคิวอาร์โค้ดนะ
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่
เย้ขอคิวอาร์โค้ดนะจ้า
กระตาข้างล่างกระตาข้างล่างอยู่ใส
แมน เกิดเป็นไม่มาสลีมาเคยย่านหยังจักเทีย
ย่านแนวไหน
หำน้อยกับบ่ย่าน หำใหญ่กับบ่ย่าน ย่านแน่ก็หำเหม็นนั่นล่ะ โดยเฉพาะซึ่งผู้บ่าวซ้ำผู้บ่าวซ้ำหน่อยเข่าหนาหนาวมาน้ำกับบ่อาบ ขับรถมาแล้วใส่แปดหน้าแปดหลังก็กระดับผู้สาวกระไหลว่ามันแห้ง เกิดเป็นไม่มาสลีย่านอยู่แนวเดียวค่ะ
ย่านแนวไหน
ย่านเด้
ย่านนี้มาเอื่อยนี่เท่า ไม่บอกเลยว่าฮักเขา ย่านเจอเขาเบาเปียบเปย คงการลานเดิน ผสมกันดอกเยื่อยเอ้ยกันมองเราแล้วเอ้ยว่าเท่ามาอยู่สมเท่า
ลองลองเดี๋ยวเฝ้าสแกนก่อนไปไป ไปไป ไปไป ได้ไปได้ไปได้ไปละ
มันมันติดที่บ่สแกนแบบนั้น
เออมันมันมันสแกนมาติดมันก็สแกนไม่ก็ได้
มันต้องสแกนไหม
แปะแปะ แปะแปะ
เอายังบ่ติด
แปะติดแล้วที่หนีแม่นี่ติดมาแล้วโทรศัพท์แล้ว จัดให้หนึ่งผลงานเพลงผู้เฒ่าอยากสีเล็กน้อย เอาไป ไปมาเลยลูกไปมา ไปมาเลยครับผม บอกว่าจับโทรศัพท์ ไปมาเลย
กินบ่เบียร์
บอกกล้าบอกใคร
บ้าบอกไป ในใจมาเฝ้ารุ่นน้อง
หัวใจ มาเบารุ่นน้องใจวิ่งจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้
ในใจ
ในใจ
พบจอยสุยาง
เฝ้ารอยที่สุดยา ยามเขาผ่านมาผ่านไป
อย่าผ่านไป
ว่าน้ำตาคำยิ้มให้
น้ำยังไอ ให้หัวใจกำลังมีแหง
หัวใจ ที่จังมี ว่าคงแขนยางสิพอมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้อง
กระจังแม่นโล
ใจน้องหักเกินเหตุแน่ เปียกเราออกไป เผยใจว่าหักน้อง กะผิดที่ตรงตำแหน่งผู้พ่อผู้บอกเลย
ย่านเด้ ย่านตีมาเอื้องนี่เท่าก็บอกกันว่าฮักเขาย่านเจอคำเบาเปียบเป
ดังเนาะ
ย คบกันนานเกินผสมกันดอกเอื้อยเอ้ยน้องหนึ่งเราเลยเอ้ยว่าเท่ามาอยู่สมเท่า
ใจมันมัก
ใจมันหัก
สิหาแกจังใดได้
ใจหาจังกันใดใด
ถึงน้องสิมองจังใด
มองจังใด
แต่ใจเอ่ยเกิดบ่เศร้า
ใจเอ้ยบ่เศร้า
กะสาธุแม่ มันแม่นสายแน่นแต่เขาให้โซเข้าข้างส้มเขาได้ผัวผู้บ่าวเด็กน้อย
เงินเรามาถ่ายรูป ต้องเงินให้เรา ฮะ
แน่แน่
เดี๋ยวเอาเงินให้เรากัน
ขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยลูก
ให้เราถ่ายลงมาให้เราถ่ายลงมา
ที่หลานใส่เสียใส่เสียตัวละสิบบาทสิลูก เออตัวละสิบบาท เออมันได้ซ้ำนี่มันได้สิบบาทนะลูก
อยากถ่ายวิดีโอไป ถ่ายอยู่
เฮีย
เธอบอกไปว่าแหกเขา ย่านจ้าเขาเบาเปียบเบย ขึ้นคานหลังนม
คุณงานนานลมมาสมดอกเอ
ผสมกันดอกเอ้ยเอ้้ย
ย อยากน้องนางมอง
ญาติน้องนี่มองเลยเอ้ยว่าเท่าก็อยู่สมเท่า
แต่ใจมันมัก
แต่ใจมันห่าง
สิหาแกจังใดได้
สิหาใจจังใดใด
ถึงน้องสิมองจังใด
เรื่องนอกสิมองจังใด
แต่ใจ
ว่าใจเอ้ยคิดบ่
บ่เศร้า กะสาธุแม่ ทันแม่นสายแน่นแต่เขาให้โซเข้าข้างซุ่มเขาได้หัวผู้บ่าวเด็กน้อย แน่แน่ เอาเด็ก
ยกไปแล้วแบงค์ร้อย ไม่ได้เท่านั้นเอาละ
มาเรียบหน้าเรียบหลังเลยพอ พอหรือยัง เอาอีกไหม สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เอาสู้ช่วงลำสิงลำยาวในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ น้องแฮก ว่าแม่นแฮกโอ้ยนั่นเนี่ยสัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
น้องเฮดวิษณุกร
อดเอานะอดเอา
น้องแฮกวิษณุ
โอแมนครับเฮดวันนั้นใช่ครับผม
เอาเงินไอ้นี่ก่อน
ค่ะ
เฮดวิษณุกร
จ้า
โอ้
ไอ้
บังลาพี่ไงแท้
อันไหนไงครับ
คุย
โอ้
แป๊บนึง
ก็เป็นตูใหญ่
ให้เล่ากัน
จ้า
ขอเสียงคนสิมวนไปหนาได้เร็
มักมวนไหมจ้า เดี๋ยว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 
ว